สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องดื่มอีกตัวหนึ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายเรามากๆเลยนั่นก็คือตัว milk kefir หรือว่า milk kefir นั่นเองนะคะ เครื่องดื่มตัวนี้มีมายาวนานมากกว่า สี่พัน ปีแล้วเพื่อนๆลองไปศึกษาประวัติของเขาก็ได้นะคะ คุณประโยชน์เขาก็มีมากมายเหลือเกินนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับการดื่มโยเกิร์ตนี่คือตัว kefir นี่มีโปรไบโอติกแบคทีเรียจุลินทรีย์ที่ร่างกายเราต้องการเนี่ยมากถึง หกสิบ ชนิดเลยนะคะ ซึ่งโยเกิร์ตธรรมดานี้มีแค่ หกเจ็ด ชนิดเท่านั้นเองนะคะ เอาละค่ะมาเริ่มต้นทำกันเลยละกันเนาะ ขั้นตอนแรกเลยให้เพื่อนๆไปหาตัว grain หรือว่าตัว starter มา หามาจากไหน ก็ลองถามเพื่อนๆที่เรารู้จักหรือว่ามีใครดื่มไหม ขอแบ่งมาหน่อยได้ไหม หรือว่าถ้าหาไม่ได้เลยก็ Shopee เลยค่ะ มีขายแน่นอน แต่ว่าตัวนี้ปุ้ยได้มาจากเพื่อนนะคะ เพื่อนเขาแบ่งมานะคะ เพราะว่าถ้าเรามีเยอะแล้วเราไม่แบ่งเนี่ย ผลที่ได้ก็คือมันจะเปลืองนมในการเลี้ยงมากนะคะ เพราะว่าเขาจะแตกตัวขยายตัวไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเขากินนมเป็นอาหารนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สามารถหาน้ำนมดิบหรือว่าเป็นนมออร์แกนิกได้เนี่ย จะดีต่อ grain เรามากเลยนะคะ เพราะว่า เขาก็ยังมีสารอาหารครบอยู่ มากกว่าตัวนมพาสเจอไรส์ที่ปุ้ยใช้อยู่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ปุ้ยมีนมพาสเจอไรส์ก็คือสะดวกดีเหมือนกัน เพราะว่าแถวบ้านไม่มีน้ำนมดิบนะคะ เอาละค่ะ จากนั้นเราเทนมลงไป เราใส่ starter ลงไปนะคะ ถามว่าใส่เท่าไหร่ ก็กะเอาเลยแล้วกันเนาะ ถ้าอยากกินเร็วก็ใส่ starter ลงไปเยอะหน่อย มันก็จะไปทำงานเร็วขึ้นนะ แล้วก็ส่วนถ้า อากาศร้อนมันก็จะทำงานได้เร็วขึ้นเหมือนกันนะคะ ส่วนตัว starter ก็อย่าลืมเติมนมลงไปด้วยนะคะ เพราะว่า starter เราก็ต้องการอาหารเช่นกัน แล้วตัว starter ก็นำไปเก็บเข้าไปในตู้เย็นนะคะ แต่ว่านมที่เราผสมอยู่อีกตัวหนึ่งก็แค่หาฝามาปิดไว้นะคะ ปิดไว้แค่ไม่ให้กันมดกันแมลงลงไปเท่านั้นเอง แล้ววางไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ เพราะว่าเราจะต้องใช้อุณหภูมิที่ อุ่นๆนิดนึงนะคะ ในการทำ milk kefir นะคะ ก็จริงๆแล้วประเทศเราก็อุ่นอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องเอาไปทำให้มันร้อนมากไปกว่านี้นะคะ ผ่านมาหกชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า นมมันจะเริ่มจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ แต่ว่าความหนาแน่นมันก็จะไม่เท่ากับโยเกิร์ตหรอก นะคะ เพื่อนๆสามารถดื่มในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะเอาไปผสมกับ ปั่นสมูทตี้ หรือว่าใส่ผลไม้ใส่กราโนล่าก็แล้วแต่ชอบได้เลยนะคะ รสชาติที่ได้ก็เหมือนกับโยเกิร์ตนะคะ เปรี้ยวๆ แล้วก็มีความซ่าอยู่ในปากนะ เหมือนมีอะไรแตกปะแปะปะแปะอยู่ในปาก ก็สนุกดีเวลากิน milk kefir นะคะ ส่วนตัว Poompui จะหมักต่ออีกสักสองชั่วโมงนะคะ หรือว่าหมักจนกว่าเขาจะเกิดปฏิกิริยาการแยกชั้นนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ปฏิกิริยาการแยกชั้นนี้ก็คือมันจะแยกเป็นเป็นน้ำแบบนี้ก็คือ ตัวคาเฟียมันจะไปย่อยโปรตีนนะคะ แล้วกลายเป็นน้ำเวย์ ซึ่งมันจะมีประโยชน์ต่อร่างกายเรามากกว่าการดื่ม stage ที่แล้วนะคะ วิธีการทำเนื่องเพราะว่าถ้ามันย่อยเสร็จอย่างนี้ปุ๊บปุ้ยก็จะคนแล้วก็ดื่มลงไปทันทีเลยนะคะ รสชาติที่ได้ก็คือมันก็จะมีความเปรี้ยวมากขึ้นนะคะ แล้วก็ ก็จะมีความซ่ามากขึ้น แล้วแต่ชอบเลยนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกไม่มี ข้อใดเสียอะไรก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละคนว่าชอบดื่มรสชาติแบบไหนนะคะ จากนั้นนะคะ ก่อนที่จะดื่มลงไปนะคะก็อย่าลืมเก็บตัวเกรนไว้นะคะเพื่อเอาเก็บไว้ทำรอบต่อๆไปด้วยนะคะเพราะว่า ถ้าเกรนเราหมดเนี่ยเราก็จะไม่มีทำอีกใช่ไหมคะก็ เก็บไว้วิธีการเก็บเกรนก็คือ ก็กรองเอาส่วนของน้ำหรือว่าส่วนของนมที่ไหลผ่านออกไปได้เนี่ย แล้วก็เหลือเฉพาะตัวที่มันไหลผ่านไม่ได้เนี่ยแหละเขาเรียกว่าตัวเกรนของมันนะคะ บางครั้ง ปุ้ยก็เก็บไว้แบบนี้หรือว่าบางครั้งปุ้ยก็ไม่เก็บนะคะหมายความว่าไม่เก็บนี่คือไม่เก็บไม่คั้นออกมาแบบนี้แต่คือปุ้ยก็จะคนคนคนเสร็จใช่ไหมจากนั้นปุ้ยก็จะตักเก็บไว้เลยนะคะเพราะว่าจริงๆมันก็จะมีส่วนของเกรนผสมอยู่ในส่วนของเอ่อที่เราหมักไว้อยู่แล้วนั่นเองนะคะ ก็ง่ายดีจะได้ไม่ต้องมานั่งแยกอะไรแบบนี้นะคะแต่ที่แยกนี่คือจะให้เพื่อนๆดูว่ามันลักษณะเป็นแบบนี้นั่นเองนะคะ วิธีการเก็บเกรนนะคะเพื่อนๆถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่อยู่หรือว่า ยังไม่อยากจะทานตอนนี้ก็เก็บเขาไว้ก็คือตักเขาไว้ในภาชนะแล้วก็ เติมนมลงไปนะคะแล้วก็เข้าไปเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ หรือว่าใครไม่อยู่นานๆเลยล่ะทำยังไง ก็บางคนเขาก็ฟรีซไว้เลยนะคะแช่ช่องฟรีซแช่แข็งไว้เลยนะคะ ก่อนที่จะเอามาใช้เขาก็ค่อยเอามาปลุกอีกทีนึงก็คือเอามาละลายแล้วก็เอามาให้อาหารสักครั้งสองครั้งก่อนที่เขาจะกลับมาทำงานอีกรอบนึงเนาะเหมือนตัวเกรนจะเริ่มกลับมาทำอีกทีนึงหรือว่าบางคนไม่อยากแช่ฟรีซทำยังไงก็ แค่เติมนมลงไปในปริมาณที่เยอะหน่อยหนึ่งเท่านั้นเองนะคะให้เกรนของเรามีเวลาในการหมักนานขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในตู้เย็นไม่วางไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะสำหรับใครที่ไม่อยู่นานๆนะคะ เอาละค่ะก็นี่ก็เป็นวิธีการทำ milk kefir หรือว่า milk kefir นะคะเพื่อนๆลองไปหาทำหาทานหาดื่มกันดูแล้วกันมีประโยชน์มากนะคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ